ขึ้นมักอยู่กับมันซื้อกันซื้ออยู่ระวังนี่ระวังสองตัว
ฝันนั่นฝันเมื่อคืนนี่เดี๋ยวเสียมาจับใส่อัน
อ่าจับมาใส่ดีดีต้องสิเลือกใส่สิเลือกไข่มัน
นี่ อืม
นี่นี่สองเจ็ดนี่เนาะมันก็มีมาแล้วแม่นบ่นี่นี่เนาะเนาะเนาะ แล้วกันปากขึ้นก็บอกคำเดียวกันอยู่เนาะ
คน
เออเอาอีกละเอาอีกละคือสามแปดว่างั้นเอาอีกละ
มานำกันอัดลัด
เออเอาอีกแล้วอ่ะที่ก็ได้ อืมลักสองนี่ เอา ขันมันขันขันมันสีจังสันขันมันสีกันคักกว่านั้นเขาก็
เพิ่นว่าสำนั่นเราขาดทุนไว้ว่าซั่น อ่า
เอาขึ้นมาขึ้นเอาตัวนี้ล่ะ
อืม
เนาะ นี่เอา ตัวนี้สันนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง เราเป็นมักเล่น นี่เก้าเจ็ด อยู่ได้กลับกลับเอาเด้อ
อืมไปกลับเอามันบ่
ไปกลับตัวกันบ่ไปกลับ
อืม
บ่ได้มาเด้ไปอาลาดเด้
ไปแล้วบ่กลับ
อย่าไปอย่าไปเลยเด้
ไปเลยลูกเมียถามหา
เออ
<laughs> อืม
จะไปเลยเด้
อืม
เอาได้
เนี่ยลุงบันเพิ่นคัดตัวเลขออกมานะครับ
ที่จะกระดาษ จะส่งมาหาหมองมัน เลือก เลือกตัวเดียว เก้าเจ็ด แต่โซกันอยู่เมื่อคืนนี่ โซกันเมื่อคืนนี่
ข่อยนอน
นี่เด้ นี่เดี๋ยวเบิ่งที่เขาเขานั่นมาแต่ละมองแต่ละมอง
อืม บ่เบิ่งของผู้อื่นหรอมันไร
เออมันหลาย บาดนี้นี่เด้อเอาตัวนี้
<laughs>
บาดนี้เอาตัวนี้บาดนี้ กันหาเนาะ
อืม
อืม รถ รถคันของลูกคันแดงๆกันเอาอีกแล้ว งวดเออเอาอีกแล้วงวดงาน
บอก
เอาอีกแล้ว โชคดีขนาดนี้รถคัน นั่นเองอีดำ เป็น อีแดงเป็น หกขวดเอาเลือกเลือกเอา
ได้สามคู่แล้ว
อืมให้พี่ให้น้องกลับหัวกลับหางเอากันขึ้นนั่นมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม อืม
เนาะ
แม่น
เออคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับ
นักเรียนโจทย์เขา อืมนี่ตัวนึง
ครับ
เรียกให้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด อันนี้เอานี่อันนี้เอานี่ อืม มันมักเก็บไป แล้วก็ทุกวันตรงนั้นแหละ มันหลักไง เป็นจังได
ได้สี่คู่ละ
อ่าสี่คือคือช่วงเดียวเอาสิซะเนาะ
แล้วแต่ลุงครับแล้วแต่ลุงจับให้
เออ เออเดี๋ยวสามเจ็ด ไล่ว่าสองหวดแล้ว มาเว้น ตั้งกี่ไรมาสองมาเว้นสองเนาะ
ครับ
ช่วงช่วงช่วงหาย
แต่นี่มันเข้ามาต่อกันหลายงวดแล้วเนี่ย
เออเออต่อกันมาแล้วต่อกันมาต่อกันมาแล้ว
อืมหลายงวดแล้ว
อันจะเป็นอีกก็ลงทุนหลายโหดเอาง่ายๆ
ครับ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาง่ายๆ หาสี่หก มันเก่าอะไรกว่า มาเก่าหน่อยจังได มีกะกับวักกับเก่าหาเนี่ยหาเก่าเดี๋ยวกลับมาเด้อ กลับเอา มีในรถ มีแหงแล้ว สี่สี่ห้าหก หลัก สองเนี่ยเอาสอง บวกแก๊กเสีย
อืม
แบบนี้ แบบนี้แหละมันสิออก
จะได้
มาผู้ใดก็ได้
เออมาตัวใดก็ได้มาหมดบ่มาหมดก็ได้แต่ว่าเอาน้ำหนักหลายๆเพื่อว่าให้มันถูกเลยเนาะ
เออให้มันถูกเลย
ให้มันโป๊ะเชะโลด
อืม หาเดี๋ยวนี้กันสู่ผู้สู่คน
เขียนวันที่ ครับเดือนเช่นนั้นนะ อาเทียมนี้ผู้อยากเขียนนะจอวันที่หนึ่งกย อ๋อ มาซองบัตรที่นี่พี่น้องครับ
พี่น้อง
อันนี้ก็แนวทางของลุงบัตรนะครับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ลุงบัตรเพิ่นก็จับสามตัวให้พร้อมแล้วครับเนี่ย งวดนี้ให้สามตัวไหมแปลกโยมให้สามตัวพร้อม แปดห้าเก้าสั้นพันว่าแปดห้าเก้าอ่า
เออเชื่อเป็นเลขนาก็ได้เออเรียกเป็นเลขนาเนี่ยนาสามตัวนั่น
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ไล่พัดอยู่ด้วยล่ะ
แต่ว่าเลข จับคู่นะครับมีเก้าเจ็ด มีห้าเก้ามีสองหก มีหกศูนย์มีสามเจ็ดมีเก้าสาม นะครับทั้งหมดหกคู่คือเก้า นะครับ พี่น้องก็เคยติดตามมาแล้วแต่ว่าพี่น้องทางช่องของเขาเป็น เอฟ ซี ช่องของเขาได้สองปีขึ้นหลังเนี่ยรู้จักรู้จักลุงบันนะครับเพิ่นสิให้เท่านี้ตลอด ให้หกคู่ตลอด
ขาดทุนหรือได้กำไรบุบ่รู้เด้แต่ละงวดนี่
<laughs> พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไปแต่เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนะครับ เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่น ว่าตัวเลขมันมาคือกันบ่
อืมมื้อเช้าวันที่
เงินเศร้าตัดสินใจง่ายนะครับ
เออจริงๆใจง่าย
อ่า
มื้อนี้ก็คันคันเขาเดี๋ยวนี้ก็พอดีก็เห็นมื้อแลงลอตเตอรี่ก็สิเพราะว่าเหลืออยู่บ่เหลืออยู่
อืม อ่า
หลายชั่วโมงอยู่
มีอีกหลายชั่วโมงก็เขาเจ้าขายฮอดเที่ยงลอตเตอรี่ก็ได้
อืมอืม
เพราะว่าซุ้มเขาเจ้ารับขาดมาแล้วเขาเจ้าก็ขายจนว่าเลขออกคนละ ก็พอหาได้อยู่นะครับ หาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เป็นแนวทาง นะครับพี่น้องเอาไป วิเคราะห์เป็นแนวทางโชคลาภ วันนี้ให้พี่น้องเบิ้งได้เต็มที่นะครับ ใจเย็นปานยัง
ใจเย็นปานยังเขาก็มาทำหน้า
ครับ ประมาณอะไรกินข้าวกินน้ำอาบน้ำ ใจเย็นปานยังนะครับ พอดี แอดมินมาดักอยู่นี่สองรอบแล้วมาเนี่ย บ่เห็นกัน <laughs> ผู้หนึ่งไปเรียกผู้หนึ่งผู้หนึ่งมาตามนะครับ นี่เป็นแนวทางของคนนะครับเออ เอาลงลงอัน ให้ส่วนตัวเอาตัวหนึ่งเอาคู่หนึ่งกันนะคะแมนมักที่สุดหัวคู่อยู่นี่มักคู่ใด อันนี้ อันนี้ความมักบ่ได้ว่ามันสิออกดิ
เนาะเขามักบ่
ให้ว่า ผู้เฮ็ดนี่มักที่สุดคู่ใด
มักคุณนี่
มักคู่ทั้งเทิงนี่บ่
อืม
คะแมนมัดอยู่นี่ให้ว่าคู่เดียวว่าคู่นี่เห็นบ่เก้าเจ็ดนี่เห็นบ่
อืม อืม
เก้าเจ็ดมาใส่คือสิมักแท้
ก็ไม่รู้กัน
แต่ว่าเห็นออกมากับรถดิ
อืม
คิดว่าเลยเห็นบ่อ๋อ ว่ามันมีเกี่ยวกับอันนั้นอันนี้สำหรับ
นี่ตัวร่องนี่ร่อง
ว่างนี่เก้าห้า
ไอ้นี่เจ้าของก็ที่ร่องมึงอยู่ดอกนี่คันเขาไพ่มาอาญาอาญามาก็เจ้าของมันก็มีก็ยังสิถือ
โอ้ เออ มันมีทั้งหน้าทั้งหลังก็เสียว
อืมอืมทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม
ส่วนมากผม